นะ
เอาร้องไห้ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ฮะ มันต้องมีอ่ะมันจะมียังไงฮะ
ร้องไห้ทำไม
ฮะ
ร้องไห้ทำไม
ฮะเป็นไงเป็นไง
ฮะ
ฮะเป็นไง
ฮะ
ไม่รู้
ฮะ
ฮะ
เป็นไง
หนู
นะ
ฮะ
หนูไม่เคยได้กอดพ่อหนูเลยสักครั้งเดียว
เอาเรื่องไงอ่ะอ่าแล้วมันมันเป็นไงทำไมต้องร้องไห้อ่ะอ่าเออเด็กก็
วันนี้เอาวันนี้วันพ่อมั้ง
ทำไมต้องทำไมทำไมทำไมต้องร้องไห้อ่ะอ่าจะกอดก็กอดไม่เป็นไรเลยใช่ไหมเออเออ
วันนี้วันพ่อ
เออแล้วทำไมต้องร้องไห้อ่ะเออเออ
ดีใจไงวันนี้มีพ่อแล้วอะ
เออ
มันไม่เคยมีอะ
เออก็ดีก็ดีก็ดีเออก็ไม่เป็นไรก็ดี
เออ นี่จะร้องด้วยเลย
ก็ดี
เออโด
ก็ดีครับโอเคเออเออก็ดีก็ดีก็ดีนะเออเออ ก็ดีโอเคไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่มีอย่างอื่นใช่ไหมไม่มีอย่างอื่นนะโอเค เอาเออ เออไม่มีอย่างอื่นนะโอเค อ่ะ เดี๋ยวคนก็ขำ
เป็นไรครับ เป็นไรครับมาคุณเป็นไรครับ
แล้วพ่อแล้วพ่อรักหนูไหม
คุณเป็นไรครับ <laughs>
พอมาเป็นครอบครัวเราต้องรักยังไงก็ต้องรักพ่อบอกเลยว่ายังไงครอบครัวก็คือครอบครัว อย่าทิ้งกันเด็ดขาด ถ้าครอบครัวไม่รักกันนะ เราเข้าสังคมไม่ได้หรอก ใช่ไหม
แต่หนู
เราต้องอันดับแรกเราต้องรักครอบครัวเราก่อน
แต่หนูก็รักพ่อ
นะ อ่าเราเราต้องรักครอบครัวครอบครัวยังไงก็ผิดถูกยังไงก็ทิ้งกันไม่ได้
ให้พ่อรักหนูเป็นลูกสาวอีกคนหนึ่ง
อ่าก็ตอนนี้ก็เป็นลูกสาวแล้วจะไป ตอนนี้ไม่ได้เป็นที่ไหนอ่ะก็เป็นอยู่แล้ว หรือว่าเออ เอออะไรอยู่อยู่ร้องไห้ก็งงเออนึกว่า
แล้วมันคิดถึงขึ้นมา
นึกว่า เออนึกว่าพ่อกำลังคุยเรื่องเรื่องอันนี้อะไรซึ่งอะไรเลยเออไม่ใช่พ่อกำลังพูดเรื่องเอออนาคต พ่อพ่ออยากตายแต่วันนี้ก็ยังไม่ตายมันมันมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าที่ว่าเออเอาเอาเออถึงเวลาเอาณวันนี้
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไว้เฉย
ณวันนี้ณวันนี้พ่อดูแล้วโอเค อ๋อ ลูกหลานไปได้แล้วพ่อก็สบายใจแล้ว ลูกหลานเออไปเออไปไปทำ ทำส่วนตัวได้ตัวเองได้ทำมีรายได้หากินได้อะไรได้พ่อสบายใจแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องกังวลแล้วไม่ต้องต้องต้องมาคอย รอดไม่รอดรอดไม่รอดมันไม่มัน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 ก็ไม่ได้อาจจะถ้าเกิดสมมติเรายกตัวอย่างถ้าเกิดเป็นไอ้เพชรกับไอ้นี่นะพ่อห่วงอะไร เพราะตอนที่ เป็นเพชรกับไอ้ไอ้ไอ้อะไรอันดำอ่ะอย่างเงี้ยพ่อห่วงนะเพราะยังไม่เป็นตัวเป็นตัวเป็นตนเลย
พี่ดำ วันพ่อนะคะ ให้พ่อแข็งแรงแล้วก็อยู่กับพวกหนูไปนานๆ เป็นร่มโพล่มไทร ห้ามเจ็บห้ามป่วย แล้วก็มีความสุข
อ่า
ทุกตอนทุกขณะของชีวิต แล้วก็พ่อสมหวังทุกๆอย่างที่พ่อปรารถนาเลย
อ่า
ได้ได้ได้
อืม
<laughs> เธอนี่มัน
อืมพ่อหนูที่หนึ่ง
<laughs>